นี่เราก็มาเช็คหมายกันที่แสมสารนะครับ วันนี้เราก็มีเรือสองลำครับ ก็มีทางแอดมินนะครับ มากับคุณภรรยา แล้วก็มากับทางน้องบอลนะครับอันนี้สมาชิกใหม่เรานะครับ ก็ว่างๆใคร ว่างก็นัดกันมาลงกันได้ครับผม
วันนี้เราลงที่ไหนนะ
โอเคครับ แสมสารนะครับ อันนี้หาดน้ำหนาวครับ
หรือว่าจะมาพักก็ได้นะคะ หาดสวยนะคะ
อันนี้ลงฟรีนะครับผมเป็นเขตทหารป่ะเราไปลุยกันครับผลประกอบการวันนี้เป็นยังไง
ว้าวตัวใหญ่
เนี่ยครับคุณผู้หญิงได้ปลานะครับ <laughs> นั่งนิ่งไม่อยู่
ตัวใหญ่มากเลยนี่ขนาดนั่งตกชิวๆเลย
นะครับ
นะคะ
โอ้
โอ้สุดยอดเลยชอบมากมากชอบหมายนี้อ่ะปลาเยอะตัวใหญ่ด้วย
มากี่ทีก็ได้นะครับ
ใช่ โอเคค่ะ
นะครับวันนี้ ได้มีเหตุที่จะต้อง กลับก่อนเวลานะครับเนื่องจากว่าฝนมามืดเลยไล่มาแล้ว นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ฝนช่วงที่3นะครับแต่ว่าเที่ยวนี้รู้สึกมันจะมาแรงกว่าทุกคลื่นนะครับทุกรอบก็ต้อง กลับก่อนนะครับ สมาชิกเราน้องบอลไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ เครื่องยนต์เราก็มีปัญหาด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จ พอประมาณนะครับไม่มากนะครับ งั้นแค่นี้ก่อนครับฝนมันไล่มาแล้วลงเม็ดแล้วลงเม็ดแล้วไล่มาแล้วปิดโทรศัพท์
ฝนเริ่มมาแล้ว